งั้นก็ทำรายการที่เกี่ยวกับผ้าไทยเพราะว่าทางสมเด็จทางสมเด็จพระราชินีนาถของเราเนี่ยท่านทรงทำเรื่องผ้าไทยเนี่ยมาเป็นเวลาระยะเวลาถึงห้าสิบปีดังนั้นเจก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะที่ ให้คนรุ่นใหม่ได้หันมาสนใจทั้งเรื่องผ้าไทยและแฟชั่นก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆถ้ามันจะดีเนี่ยก็เอาแฟชั่นเนี่ยมาจับใส่รวมไปในกับกับกับผ้าไทยดีกว่าก็เลยเกิดมาเป็นรายการทอฟ้าผ้าไทยค่ะแน่นอนเรื่องความเข้มข้นของผู้เข้าแข่งขัน สองก็คือปีนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าเรามีการเปิดโอกาสให้กับผู้เข้าแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุไม่จำกัดสถาบันนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่
ค่ะ
เป็นใครเรียนอยู่อาจจะเรียนเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับทางแฟชั่นดีไซน์หรือเรื่องผ้าไทย
เปิดหมดเลย
เราเปิดหมดคุณมาได้เลยเราเราเปิดรับหมดขอเพียงแค่คุณมีใจรักผ้าไทยและอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้คือทางเจเนี่ยคือเปิดโอกาสให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะปีนี้เนี่ยกิมมิคสำคัญเลยที่จะเอามาแล้วก็ไม่เคยบอกที่ไหนเลย
อืม
นั่นก็คือปีนี้จะไม่มีการคัดออกค่ะ แต่จะเป็นการเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆเหมือนฟุตบอลนะคะฟุตบอลแต่ละทีม ก็คือแข่งกันเหมือนพรีเมียร์ลีกอะค่ะ
ค่ะ
คนแพ้ กลับบ้านศูนย์แต้ม คนชนะได้สามแต้มทำคะแนนเสมอเสมอเอาไปแต้มเดียวพอ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะคือคือเจอยากให้คือเราทำมาสองสองปีผ่านมาปุ๊บ
คือแปดคนนี่จะอยู่ครบทั้งซีซั่น
อยู่ครบเลยใช่ค่ะไปจนถึง
เอ่อ กี่ สองเดือน เอ๊ะ กี่เดือนเอ่อสองเดือน
อ่าสองเดือนค่ะ ไปจนถึงวีคสุดท้ายเนี่ยจะมีการคัดเอาผู้ที่คะแนนสูงสุดสามอันดับสุดท้าย
อ่า คัดคะแนนสูงสุด
สามอันดับสุดท้ายมาทำเป็นเรียกว่าคอลเลคชันผ้าไทยแข่งขัน
ได้สะท้อนถึงความล้ำค่าและพร้อมออกสู่สากล จนกระทั่งปีนี้ทอฟ้าผ้าไทยปีที่สาม ผู้สมัครจากทั่วประเทศเราคัดเลือกให้เหลือเพียงแค่แปดคนเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะผ้าแต่ละถิ่นก็จะมีความแตกต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็เลยมีความเห็นว่าแหมมันน่าจะต้องมีการอนุรักษ์กันอย่างขนาดใหญ่แล้วไม่ใช่แค่อนุรักษ์ก็อาจจะต้องมีการ ส่งเสริมให้มีการสืบทอดเผยแพร่ออกไปซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศก็อาจจะเป็นสังคมโลกไปเลยนะซึ่งผ้าไทยเองแต่เดิมเนี่ยมันเป็น
แล้วก็เหมือนเราก็พูดง่ายๆก็ก็คือว่าท่านทรงชุดไทยนะครับโดยตัดโดยฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านเนี่ยได้นำผ้าไทยกับแฟชั่นมาเจอกัน
ค่ะ
ก็มันมันก็มันก็เลยทำให้ นิตยสารโวก็เหมือนกันก็คือเราก็ต้องการทำให้ ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักประเทศไทย
แฟชั่นกับผ้าไทย ถ้าใครติดตามรายการทอฟ้าผ้าไทยทุกสัปดาห์ คุณจะทึ่งว่าผ้าไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด
ครับ
คุณค่ามากขึ้นแล้วก็จะอยู่คู่สังค เราตลอดไปนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนที่สนับสนุนเรื่องของมูลค่าเพิ่มในการที่จะนำผ้าเนี่ยไปต่อยอดในแฟชั่นต่างๆ ต่อไปนะครับ
เห็นว่าทุกๆปีเนี่ยจะมีผู้เข้ามาคัดเลือก มากขึ้นมากขึ้นปีนี้เนี่ยเป็นเป็นปีที่มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่ารายการนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงรายการเรียลิตี้ที่ซึ่งหาเพียงแค่ดีไซเนอร์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีความรู้สอดแทรกแล้วก็แฝงไปด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านทุกๆอาทิตย์